ไข่ส่วนมากเราจะเอาไปฟักเป็นตัวครับเพื่อจะเอาลูกมันส่งขายครับนี่ครับนี่คือลูกเป็ดครับเดือนหนึ่งผมจะมีลูกเป็ดอยู่ประมาณสัก พันห้าร้อย ตัวก็เอาห้าสิบบาทไปคูณมันก็จะเป็นเงินอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ประมาณนั้นครับครับสวัสดีครับผมชื่อวงศกรประสานครับชื่อเล่นชื่อว่าต้อครับสถานที่ตั้งฟาร์มอยู่บ้านละกล้วยหมู่ห้าตำบลป่าฝาอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
คุณต่อครับไปจังไดมาอย่างไดจังไดมาเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงครับ
ในเริ่มที่เนาะเนื่องจากว่ารายได้ประจำมันบ่พอก็เลยต้องมองหารายได้เสริมเพื่อจะเอามาจุนเจือครอบครัวเป็นค่าใช้จ่ายเป็นค่าเล่าเรียนของลูกเขามีโครงสร้างใหญ่ปากส้มเท้าส้มแล้วก็ขนสีขาวลักษณะสวยงามอัตราการไข่บอกกับก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีร้อยตัวก็เจ็ดสิบห้าฟองประมาณนี้ครับโดยประมาณ
ณปัจจุบันคุณต่อมีจำนวนประชากรเป็ดอี้เหลียงหลายปานใดครับ
ร้อยตัวครับครับตอนนี้ร้อยตัวครับอ่าเริ่มที่แรกนี่เฮานำแม่พันธุ์มาประมาณสามสิบตัวตัวละประมาณสามร้อยบาทในช่วงแรกนี่ก็คือเรายังไม่ได้ทำทำที่ตรงนี้เราจะเลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาติยังไม่มีรั้วล้อมขอบชิดเลยก็คือจะเลี้ยงปล่อยให้ไปเล่นน้ำด้านล่างอ่าอันนี้จะเป็นคอกสำหรับคอกเป็ดนะครับอันนี้ก็เป็นบ่อน้ำบ่อน้ำไปหาเป็ดลงเล่นน้ำเพื่อที่ว่าเป็ดจะได้ทำความสะอาดให้มีสุขภาพที่ดีเป็ดอี้เหลียงก็จะมีลักษณะแยกเพศผู้เพศเมียโดยชัดเจนนะครับเพศผู้นี่ก็จะเป็นแบบปลายหางจะงอนแล้วก็เสียงแหบส่วนตัวเมียนี่ปลายหางมันจะเรียบส่งเสียงดังครับ
เสียงป้าบป้าบป้าบนี่คือตัวเมียมันบ่
แมนครับแมนครับชัดเจนเลยครับเป็นเสียงตัวเมียแน่นอนครับ
คันแฮบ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 นี่คือตัวผู้ครับผมบาเดคุณต่อครับเลี้ยงดนปานไหนครับมันจังไข่ครับ
ตัวผู้ครับ ตั้งแต่แรกเกิดมาก็ใช้เวลาประมาณสักสี่เดือนยี่สิบวันถึงจะเริ่มเก็บไข่ได้ขึ้นอยู่กับการดูแลเฮาถ้าเฮาขุนปั้นหัวอาหารเสียก็จะประมาณสี่เดือนยี่สิบมื้อครับถ้าเป็นอาหารลดต้นทุนก็จะประมาณห้าเดือนหกเดือนว่ากันไปครับอาหารในฟาร์มนี่จะใส่เป็นหัวอาหารเป็ดไข่กับข้าวเปลือกผสมกันจะใส่อัตราส่วนผสมสองต่อหนึ่งหัวอาหารเป็ดไข่นี่สองกิโลต่อข้าวเปลือกหนึ่งกิโลสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมครับส่วนผสมอัตราส่วนขึ้นอยู่กับเฮาเลยครับอัตราการไข่บอกกับก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีร้อยตัวก็เจ็ดสิบห้าฟองประมาณนี้ครับโดยประมาณ
ณปัจจุบันคุณต่อมีจำนวนประชากรเป็ดอี้เหลียงหลายปานใดครับ
ร้อยตัวครับครับตอนนี้ร้อยตัวครับไข่ส่วนมากเราจะเอาไปฟักเป็นตัวครับเพื่อจะเอาลูกมันส่งขายครับนี่ครับนี่คือลูกเป็ดครับ
อันนี้คุณต่อโทษนะครับมีตู้ฟักเป็นของเจ้าของเลยบ่
แมนครับมีตู้ฟักเป็นของเจ้าของครับ
ระยะเวลาการฟักนี่โดนปานใดครับ
ก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดมื้อครับ
เฮาก็ได้ลูกเป็ดตาหักตาหักจังซี่ออกมา
แมนครับแมนครับ
อ้าวบัดนี้คุณต่อแนะนำพี่น้องแน่พี่น้องได้ลูกเป็ดน้อยไปแล้วบัดนี้ไปเฮ็ดจังไดครับไปเลี้ยงอันดับแรกเลย
เอาหัวอาหารให้มันกินหาน้ำให้มันกินหาของให้มันอยู่ซ้ำนี่มันก็อยู่เลยครับมันเป็ดเลี้ยงง่ายตัวไวครับผม
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนี่มีรายได้เป็นจังไดได้ครับ
ก็เอาเป็นว่าบ่ได้เดือดร้อนเนาะครับบ่ได้เดือดร้อนพ่อเดือดร้อนแม่บ่ได้กู้หนี้ยืมสินพอมีอยู่มีกินพอใช้ครับผมพอได้มีไข่ต้มพอได้มีไข่ทอดเผลอๆอาจจะได้กินลาบเป็ดก็ได้ครับข้อดีของเป็ดอี้เหลียงเลยนะครับเป็นเป็ดที่ไข่ดกทนโรคเลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็ให้ไข่ได้ตลอดถ้าเป็นเพศผู้นี่ก็จะอยู่ประมาณสักสามโลสองถึงสามโลห้า
โอ้ตัวใหญ่
ครับถ้าเป็นเพศเมียก็จะอยู่ที่ประมาณสองโลแปดถึงสองโลเก้าครับประมาณนี้ครับ
น้องต่อครับพี่น้องของเฮาเบิ่งคลิปนี้แล้วอาจจะบ่คักใจอยากเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยากเข้ามาเล่นนำน้องต่อยินดีบ่ครับ
ยินดีเสมอครับสามารถมาได้เลยครับที่ฟาร์มครับ
อ่าขอพิกัดฟาร์มอีกเทื่อนึงครับ
พิกัดฟาร์มอยู่ที่บ้านเหล่ากล้วย หมู่ ห้าตำบลประฟ้าอำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด หรือจะติดต่อมาช่องทางเพจ Facebook ฟาร์มไก่บ้านร้อยเอ็ด เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ครับผมยินดียินดีให้มาเยี่ยมชมครับ
สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมและน้องต่อขออนุญาตลาไปก่อนละครับ สวัสดีคร
ครัับ
บ
สวัสดีครับ